ชมพาน บายสีพญานาค ไม่ได้ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเหลือรอเจ๊เอื้อยไม่รู้เจ๊เอื้อยยังไม่ออกมาคิดว่าเจ๊เอื้อยยังไม่ออกมาค่ะ เน้นนะต้องใส่รองเท้านะถ้าไม่ใส่รองเท้าไม่ไหวนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเดินดูว่าเขามีอย่างขายเนี่ยเนาะ
สวัสดีครับ
เพราะยังมีเวลาอยู่
มาตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้นอนเลย
เข็มขัด ใส่กับผ้าถุง
พี่เขาหาแล้วเอาเลยแต่นี้เขาจองไว้2 เดือน
ของกับบ่แพงได้พี่น้อง ราคาจับต้องได้อยู่
อยู่คำชะโนด
พวก
วันนี้ไป
ของบูชาล่ะค่ะ ใครอยากได้อีหยัง
เออก็จะถามอยู่ว่าไปงานต้มอะไรแต่
เครื่องรางของขลัง ใครอยากได้อะไร ถ้าพี่น้องย่าง น้ำอยู่ในรถพี่น้อง เสื้อผ้าไม่ได้เปียกหมด <laughs> เปลี่ยนเป็นชุดที่สองแล้วเด้อมื้อนี้ก็ยังเปียกอยู่ เหงื่อเยอะมาก มีของกินก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าตะกี้พี่น้อง เนี่ย เห็นไหม ขนมนมเนย ของฝากของต้อน มึงไม่น้อยได้เหือออกจริง อาจจะกินสนุปปี้ก็บ่ได้หรอกพี่น้องกินแล้วก็สิหิวน้ำอีก โอ้ยเสือถือคัก ผ้าสินผ้าห่มผ้า พาดนะ ร้อยเดียว ข้าวจี นั่งถ่าจะเอื้อยแถวนี้ก่อน คิดว่านั่งก็ให้ออกมาดอกเพราะนั่งถ่ายรูปนั่งไปก็คนนั้น โซเฟอร์นะคะ โซเฟอร์ก็โอ้ยอัธยาศัยดี ลอตเตอรี่นี่มีให้ซื้อ เพียบ พาสำรวจข้างนี้ คุณนะ ตอนนั้นมาไม่หน่อยไปพูดไปนั่งอยู่พุ่นไปเข้าห้องน้ำอยู่พุ่นพาข้างหน้า พอดีอันโซเฟอร์เขาบอกให้ห้องยางไกลเขามาจอดให้ อยู่ฟังทางนี้นะ ว่าต้องเดินไกลนะ ตรงนี้ผู้ใดประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภ ก็มาแก้บนมีผ้ามผ้าเฮ็ดนะคะ มีล่ำเป็นรอบๆค่ะ มีนางล่ำแก้บนน้ำเนาะ ผู้เพิ่นได้โศกได้ลาภเพิ่นก็พากันมา เฮ็ดได้ก็สิถือแล้วทีนึงน้ำเขาจักเถือ ซื้อลอตเตอรี่ชุดหนึ่งถือเลข7ตัวเดียวนี่นะพี่น้องจ้า ซื้อ37ออก87เจอเอื้อยใส่วะ นั่งเป็นนางงามล้อมอยู่นี่แหละมา มึงมาทางนั้นก็ต้องเห็นกูหรอวะ ผู้ใดบ่ได้เตรียมอีหยังมาบ่ต้องซื้อจากข้างหน้าวัดก็ได้ค่ะข้างในก็บ่ได้แพงนะคะเพราะว่าแม่น้อยมาบูชาก็ร้อยเดียวนะคะสำหรับพานเนาะ พานน้อยพานใหญ่ก็จะมีราคา นี่เห็นบ่
ขอให้โชคดีทุกคน
100 199ราคา
ขอให้ ร่ำร
บ่ต้องเตรียมบ้านบ่ต้องจอดหน้าร้านก็ได้ ผู้ใดอยากได้น้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ซื้อขวดไปเนาะแม่น้อยบ่ได้เอาขวดเข้าไปเมื่อกี้นี่ นี่เห็นบ่ มีเยอะแยะมากมาย หลายแบบหลายราคานะคะไม่ต้องแบกมา ไม่ต้องจอดซื้อที่หน้าร้านก็ได้ ไม่ต้องจอดซื้อตรงปากทางก็ได้ เพราะว่ามันมีหมดเลยจ้ะแล้วก็สิมีสองฝั่งเนาะฝั่งรองเท้าฝั่งนี่ก็ฝั่งพุ่นแต่ว่ามาต้องไปรับบัตรคิวก่อนนะทุกวันนี้ถ้าไม่รับบัตรคิวก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าคนที่จะเข้าต้องหยอดบัตรคิวนะคะ ต้องหยอดบัตรคิว ผู้ใดบริเวณมากก็มีสินค่ะ มีสินให้เซา หยอดตู้เอาค่ะ เหมือนเมืองลาวเลย เหมือนแม่น้อยไปพระธาตุโพนอ่ะ ทางนี้ก็จะมีห้องน้ำบริการ สะดวกสบายสะอาดสะอ้านนะคะ ห้องน้ำบริการสะดวกสบายสะอาดสะอ้าง ร้านค้าร้านขายกาแฟทันสมัยพี่น้อง มีปล่อยปลา ปลาไหลไข่มั่งมีสีสุข ปลาไหลการเงินการงานการเรียนปลาหมอสุขภาพแข็งแรงปลาบูทดแทนผู้มีพระคุณปลาดุกศัตรูคู่แข่งแพ้พ่ายปลานิลเพิ่มทรัพย์สิน ปลาช่อนช้อนเงินช้อนทองปลากรายคอรายกลายเป็นดีปลาสวายเงินคล่องเงินทองคล่องตัวแต่ว่าไม่น้อยนะ ถ้าปล่อยละห้ามกิน แม่น้อยก็เลยบ่ได้กินปลาคอเพราะแม่น้อยปล่อยปลาคอค่ะ มีให้อาหารปลานู่นเนาะ ล้าง เคราะห์รับโศก สาธุอยู่ดีมีแห้ง นี่ได้มองเขาเจ้า พูดบางคนเขาเจ้าไปปล่อยไกลๆผมเห็นบ่ มาหมองนี้พอเย็นเย็นเนาะ อุ้ยปลาหลายเห็นไหมนั่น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  ปลาหลายอยู่ได้ไม่ได้ตัวใหญ่ๆพี่น้อง คุณน่ะ มีทุกพันเลย จะเอ่ยมาเอารูป อะไรจ๊ะ
เออนี่เด็ มาไทยนะเอากล้องมา